ครับมาเริ่มขึ้นหัวด้วยรัฐบาลไทยกันเลยครับของอดงนาเพลินครับผม มาขึ้นหัวกับรัฐบาลไทยกันเลยครับต่อไปจะเป็นแนวทางจะต่อไปจะเป็นแนวทางของวันที่หก หรือวันที่ห้าเริ่มตั้งแต่วันที่ห้าก็ได้ครับวันที่ห้าที่หกที่เจ็ดครับผม นี่นะครับเป็นแนวทางของรัฐบาลไทยอดงนาเพลินดูเลยนะครับ อ่างวดนี้ครับผม สองสี่แปดเจ็ดหกแปด หนึ่งศูนย์สี่ครับเอ้ยศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งสี่ครับอย่าลืมนะครับ ชอบก็จัดขัดข้อผ่านกันได้เลยนะครับชอบก็จัดขัดข้อผ่านกันนะครับ สองสี่แปดเจ็ดหกแปด ศูนย์หนึ่งสี่ครับผมมาแล้วครับ ศูนย์สี่แปด สุดแรกครับ สี่แปด สองสี่สองแปดครับผมนี่ครับ ชุดสองครับ เจ็ดหกแปดหกแปด เจ็ดหกเจ็ดแปดครับผมมาแล้วมาแล้วครับ โอ้ดงนาเพลินครับผมมาแล้วครับเราก็จัดขัดก็ผ่าน กันได้เลยนะครับผมออดงนาเพลินอดงนาเพลินนะครับผมศูนย์หนึ่งสี่ เจ็ด หกแปด แล้วก็ สองสี่แปดสี่แปดสองสี่ อ่าชุดแรกสองแปดเน้นสี่แปดครับ เน้นสี่แปดนะครับอย่าลืมนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับ ชุดที่สอง ชุดที่สองครับชุดที่สองครับ เจ็ดหกแปดเจ็ดหกแปด หกแปดเจ็ดหก เจ็ดแปดเน้นหกแปดกับเจ็ดแปด เน้นหกแปด กับ เจ็ดหก เจ็ดแปดครับผมตัวเน้นนะครับ อย่าลืมนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ อ่าตัว ชุดที่สามครับศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งสี่ หนึ่งสี่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ครับเน้นศูนย์สี่เน้นศูนย์สี่ครับอย่าลืมนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับอ่ะไปดูรายวันกัน ครับผมไปดูรายวันกันครับ เริ่มตั้งแต่วัน จะเริ่มตั้งแต่วันนี้วันที่ จะเริ่มตั้งแต่วันที่ ห้าครับผมจะเริ่มตั้งแต่วันที่ห้าเลยนะเออวันที่หกครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่หกเลยนะครับ ขอบคุณขอบคุณครับที่โทรมาถามครับผม ที่โทรมาถามครับว่า ช่องอาจารย์ช่องไหนช่องอาจารย์ช่องไหนช่องดงนาเพลินครับ นี่ครับมาแล้วครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ มีญาติโยมโทรมาถามว่าอ่า YouTube อาจารย์ช่องไหน ดงนาเพลินอย่างเดียวครับผมนี่ครับ เริ่มตั้งแต่วันที่หกกับลาวพัฒนาครับต่อเนื่องเลยครับ วันที่หกทับหนึ่งทับหกแปด วันที่หนึ่งทับหนึ่งทับหกแปดครับ มาแล้วครับลาวสตาร์หน่อยทั่วไปหน่อยสามัคคีหน่อยพัฒนาลาวสามัคคี ลาวพัฒนามาแล้วครับเจ็ด หนึ่งห้า เจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งห้า เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้า ครับผมมาแล้วครับ ตัวกันมีหนึ่งสองเจ็ดสองหนึ่งหนึ่ง แมวน้อยแมวน้อยครับผมมาแล้วเออเดี๋ยววันที่หกครับ กับลาวพัฒนาลาวพัฒนาวันที่หกครับผมชอบก็จัด ฮัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับอ่ะไปเรื่อยๆครับผม อ่าอันนั้นเป็นรัฐบาลไทยครับทีนี้ไปเรื่อยๆครับ อ่านะครับวันที่หกครับผมชอบก็ จัดขัดก็ผ่านเริ่มตั้งแต่วันที่หกครับสายไปตั้งแต่วันที่หกเลยครับหนัง เออนี่ครับวันที่หกก็มาแล้วครับ อ่าดูกันนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับวันที่หกครับมาแล้วมาแล้วครับผม วันที่หกทับหนึ่งทับหกแปดวันที่หกทับหนึ่งทับหกแปดมาแล้วครับ เออมาแล้วครับลาวสตาร์น้อยทั่วไปน้อยสามัคคีลาวพัฒนาลาวสามัคคี ลาวพัฒนามาแล้วครับเอามีเลขสี่ตัว หนึ่ง ห้าสองเก้า อืมนี่นะครับซับไปซับมาหนึ่งห้าสองเก้าหนึ่งห้าสองเก้าครับอ่ะ เบิ่งก่อนนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันเลยครับบ่ได้ว่ากันนะครับว่าอ้าว มาแล้วมาแล้วชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับผม หนึ่งห้าสองเก้าครับลาวพัฒนา สองเก้าหนึ่งห้า ห้าสองครับผมตัวกัน ห้าเก้าสองเก้า เจ็ดห้า หนึ่งเก้าครับผมวันที่ หกกับลาวพัฒนาอดงนาเพลินครับมาแล้วชอบก็ จัดขัดก็ผ่านกันครับบ่ได้ว่ากันนะครับเนาะนิดนิดน้อยน้อยบ่ได้ว่ากันครับ อ่าหรือว่าผิดพลาดการใดครับเอาไปครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ อืมไหลมาวันที่เจ็ดครับไหลมาวันที่เจ็ดเลยครับ อืมครับอ่ะมาแล้วครับวันที่เจ็ดชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันเลยนะครับ เออเป็น วันที่เจ็ดครับอ่าแมวน้อย <laughs> มาไม่สวยมาไม่สวยครับ ศูนย์หนึ่งศูนย์โอ้ย หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ครับอ่ามาก็ได้ก็เหลือเชื่อนะครับเจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ศูนย์สองครับ วันที่เจ็ดมาได้ก็ฟ้าผ่านะครับ <laughs> แมวน้อยครับ รายวัน ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ เจ็ดศูนย์ศูนย์สองสี่ศูนย์ครับ นี่ครับเอ้าอืมมาได้กับฟ้าผ่าแล้วนะครับเนาะ แนวทางไม่ค่อยสวยครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม มาแล้วมาแล้วครับไปครับ ไป เรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับดูกันไปเรื่อยๆดูกันไปเพลินๆดูเพื่อความสนุกสนานครับ วิดีโอนี้ทำสำหรับผู้ใหญ่ไม่ได้ทำสำหรับเด็กเด้อครับ จำไว้นะครับวิดีโอนี้ทำสำหรับผู้ใหญ่ไม่ได้ทำสำหรับเด็กครับ ทำสำหรับผู้ใหญ่ครับอ่ะไม่เลยครับอดงนาเพลินครับ มาไม่สวยมาไม่สวย <laughs> ครับอดงนาเพลินมาไม่สวยครับงวดนี้เหมือนกับแมวน้อยครับวันที่เกียรติมาไม่สวยทั้งคู่ครับ โอ้ย เอาเนื้อเด้อ หมดความสีเวาครับมันหายจะได้ก็ได้เอาตัวนั้นแหละครับ อ่าสอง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 ครับ <laughs> อืม สอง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 ครับอ่ามาไม่สวยมาไม่สวยครับ วันที่เจ็ดครับผมมาแล้วครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ เออสอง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 สามสองครับ อืมอ่ะมึงนะครับเด้อตัวกันห้าห้าหกหก นี่นะครับตัวกันห้าห้าหกหก เจ็ดหกครับ เฮ้ยมาบ่งามบ่สวยครับเนาะครับเนาะ อย่าลืมนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันนะครับวันที่เจ็ดครับผมมาแล้วมาแล้วครับผม เออ วันที่เจ็ดมาแล้วครับสอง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  สามสองห้าห้าหกหกเจ็ดหกครับผม นะครับอ่ะ บ่สวยบ่งามก็บ่เป็นนังครับอ่ะขอแต่ว่า ให้เข้านะครับมาไม่สวยทั้งทั้งแมวครับ รอบนี้มาไม่สวยทั้งแมวทั้งอดงนาเพลินนะครับเนาะ อันนี้เป็นวันที่แปดครับมาแล้วมาแล้วครับวันที่แปดก็ ตื่นตัวมาแล้วครับ นอนหลับนอนตื่นมาแล้วครับวันที่แปดอย่าลืมนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันเลยเลยนะครับ เออลาวสตาร์น้อยทั่วไปน้อยสามัคคีครับอย่าลืมนะครับวันที่แปดมาแล้วครับ มาจริงมาจังครับวันที่แปดอย่าลืมนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม วันที่แปดทับหนึ่งทับหกแปดวันที่หนึ่งทับแปดทับหกแปดครับ เกตสองห้าสองห้าเกตสามอุ้ยสามแปดสามแปดครับอ่ะเกตสามก็ได้นะครับด้วยลง เป็นห้าห้าห้าเก้า แปดห้าเจ็ดห้าครับเป็นลาวพัฒนาลาวพัฒนาครับ อ่าลงลงลืมลืมนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันเลยนะครับเออ นะครับ ชอบแบบไหนรักแบบไหนครับ ถึงแล้วครับยาวเลยครับถึงวันที่แปดเลยครับชอบก็จัดขัดก็ผ่าน อ่า มาไปถึงวันที่แปดเลยครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันเลยนะครับผม เป็นอย่างนะครับเนาะอ่าอ่า อืม อู้หนาวอากาศหนาวครับเห็นเงียบๆครับ ลาวสตาร์หน่อยทั่วไปเนาะลาวหน่อยสามัคคีลาวสามัคคีหน่อยพัฒนา เออ หน่อยสามัคคีลาวพัฒนาวันที่แปดครับผมมาแล้วมาแล้วครับอ่ะ เออวันที่แปดมาแล้วเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งต่อไปเรื่อยๆครับจุดจอดอยู่ตรงนี้แหละครับ อ่ะครับมาวันที่แปดครับผม ตัวนั้นเป็นแนวทางของรัฐบาลไทยครับผมมาแล้วครับ อันนี้ก็วันที่แปดครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับ รัฐบาลไทยอดงนาเพลินแตกบนแตกล่างครับ มา อ้าวครับวันที่แปดมาแล้วครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ อ่าชุดนี้อยากมาสวยหน่อยครับอืม นี่แหละครับเอา วันที่แปดทับหนึ่งทับหกแปดวันที่แปดทับหนึ่งทับหกแปดครับผม ลาวสตาร์หน่อยทั่วไปหน่อยสามัคคีลาวพัฒนา หน่อยพัฒนาลาวพัฒนามาแล้วครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันเลยเลยนะครับ อย่าลืมนะครับวันที่แปดทับหนึ่งทับหกแปดวันที่แปดทับหนึ่งทับหกแปดครับผม เจ็ด แปดสามโอ้ เจ็ดแปดสามนะครับเนาะเมืองอะไรนะครับด้วยชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับ